อ่าจอด อ่าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีป้าลุง
บายบายดีป่าลุง
น้องไอขับรถเอียงน้อนั่น
น้อยกับปัจจัย
น้องไอขับรถไถแนวแนวพ่วงมันไปใช่หรอ
ไอ้เรื่องมันบอกมีมาอ่างแล้ว
มันห่างแล้ว ผู้ได้เห็นห่าง
นะมันอ่างเอง
มันห่างเอง
มันอ่างเวทนี่
ใช่
มันอ่างมันจ้างนี่
น้องไอ
มันแหละมันก็ลอยหมูหมู
น้องไอคือได้กิบสวยใช่กิบสวย จอดที่ก้อนจอดก้อนใช่กิบสวย
อืม
ผู้ได้ซื้อมาให้
นี่อยู่ในหัว
บอกปลาลุงผู้ได้ซื้อมาให้
ลงโป
ผู้ได้ซื้อมาให้น้องไอ
ลงตัว
ลุงต่อน้องไอสิไปใส่บ้านเนี่ยมื้อนี่
เออเอออย่าไปตลาด
ไปบอกย่าไปขี่รถไปบอกย่าลุงสิพาไปตลาดโอ้ยเขาป้าเขาป้าถอยออกมาให้มาล่ะถอยว่าเป็นทวบานกดปุ่มก่อนที่เราไปไปขี่ไปบอกย่าเด้อเบิ่งหนทางมันสิตำเสานั่นสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องเทื่อหนึ่งเนาะบ่ได้พ้อกันประมาณเกือบเดือนเนาะพี่น้องก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องแนวแบบมันยากแล้วก็แนวแม่บ่ค่อยสำบายนำเนาะอีแม่เลาอั่นเจ็บแอวเลาก็ย่างบ่ค่อยได้มันก็ยากก็ซาพี่น้องผมก็เฮ็ดเวียกหลายอย่างเนาะแต่ว่าเลาก็เริ่มดีขึ้นแหน่แล้วครับก็อยากถ่ายคลิปอีกเนาะแม่เลาก็อาการเลาก็ดีขึ้นแหน่ย่างลุกย่างเองได้เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆนำเรือนได้อะเนาะผมก็เอ่อพอสิมีเอาซื่อซื่อพอสิมีกำลังใจถ่ายคลิปเนาะแต่ว่าช่วงหั้นบ่ได้ถ่ายเลยนะครับเพราะมันเฮ็ดหยังผมก็ต้องเฮ็ดผู้เดียวเอาหลานอีกนะครับมันก็เลยแบบอันนี้พี่น้องก็เลยบ่ค่อยมีเวลาบ่ค่อยมีกำลังใจสิเฮ็ดหยังนะครับก็เราก็ได้ถ่ายมื้อนี้นะครับก็สิพาไปย่างตลาดอยู่บ้านครับบ่ค่อยมีหยังดอกเดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งตลาดเดี๋ยวสิพามาเบิ่งผักที่ปลูกไว้ก่อนเนาะพี่น้องกอไผ่นี่เป็นรกเป็ดเก่าเป็นวะเป็นไอ้นี่เก่าครับเล้าหม้องคอกเป็ดเก่านะครับตอนนี้ก็เอากอไผ่ออกเบิดแล้วพี่น้องให้มันแปลนเนาะเหลือแต่จูดเผากอไผ่แล้วก็ทำความสะอาดนะครับอันนี้เขาเจ้าก็บ่ทันได้มาเอาเขาเจ้าสิม้างเอาเนาะ เบิ่งผักที่เราปลูกไว้พี่น้อง อันนี้ม้วนนี้ปลูกนะครับ ม้วนนี้มันบ่ได้ย้ายนะครับ มะเขือเทศ บ่ทันได้เอาหญ้าออก เอาขี้ไก่ใส่แล้วเนาะ ต้นบักพริกกับบักเขือ น้องไอพาป้าลุงมาเบิ่ง ไปแซวเกิบก่อนเร็วๆ ไปแซวเกิบก่อนได้ไหม เหลือแต่ลกหญ้าเอาหญ้าออกเนาะ อันนี้บักพริก บักพริก ไอ้ บักพริก บักพริก ไอ้ เขาเอิ้นบักพริกโพดนะครับ บักพริกกะเหรี่ยง กำลังแตก อันนี้ผักขม ผักขมใหญ่ ผักขมใหญ่ครับ หักยอดมันลวก อันนี้ก็สิเป็นมะเขือเทศที่เราเอามาปลูกเป็นหลุมเนาะพี่น้อง มันบ่อันนี้พี่น้อง มันเป็นโรคเหลืองๆนี่ เป็นต้นใหญ่ได้บ่ บ่ค่อยได้ผลครับ แบบปลอดสารพิษแท้ๆเลยเนาะพี่น้อง น้องไอสวัสดีอีกเทื่อหนึ่งก่อน
สวัสดี
สวัสดีป้าลุง
สวัสดีมาลุง
น้องไอพามาเบิ่งหยังเกาะ มาเบิ่งผัก
ป้าปงป้ามาปงจางก็จ้างกับผม
สิไปเบิ่งช้างอยู่ในวัดครับบ่ พาป้าลุงไปเบิ่งผักน้องไอเบิ่ง ผู้ได้ผักผู้ได้ปลูก
ปากว่านปอถูกไม่ยังบักกี้เต
บักเขือเทศใส่บักเขือเทศครับ ซี้ให้ป้าลุงเบิ่ง อืม บักเขือเทศ น้องไอมักบักเขือเทศอยู่บ่
นะว่าบักกี้เตบลม
มัก นี่บักเขือเทศโลม
ไอ้นี่บักกี้เต
แม่นใช่บักเขือเทศน้องไอ
นี่
เอ้ย บักเขือเทศน้องไอเป็นหน่วยหลายแฮง
ไอ้มัน นัว มันนี่มันก็อะไร
อย่าไปจับมันเด้อ
มันอะไร
อย่าไปจับมัน มันสิหล่น
ไอ้นี่มันหน่วย
พู้นไปเบิ่งผักเขียวเขียวพู้น อันนี้ อันเป็นกะหล่ำดอกพี่น้อง หนอนมันเจาะปลอดสารพิษเนาะ บ่ได้เฮ็ดใส่หยัง ใส่แต่ฝุ่นขี้ไก่กับ
อันนี้อันนี้มัน
น้องไอเอา เอาถุงพลาสติกออกแม่น่ะ มันปลิวมาใส่นั่น พี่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 พูนพูนพูน
เนี่ย
เอามาให้ลุง เออ ใส่ ใส่ผักน้องไองามบ่
อ้าวนี่
อืม
นี่นี่
บรอกโคลีครับพี่น้องกับกะหล่ำดอก นี่กำลังเป็นดอกครับพี่น้อง อืม กำลังเป็นดอก
ว้า อันนี้มันก็กะลาม อันกะลาม
อ่ากะหล่ำดอก
นี่กะลาม อันนี้กะลามอันนี้กะลามอันนี้กะลาม อันนี้กะลามอันนี้กะลามอันนี้กะลาม
กำลังเป็นดอกหนอนจ๋อเบิดพี่น้อง
โอ้ย
อืม นี่กำลังเป็นดอก
งานจะบ้าบ้า
บักคอลี หนอนจ๋อของลุงเบิด
นี่กะลามนี่กะลามอันนี้กะลาม
ข้างกับกะหล่ำดอก
นี่กะลาม
มันปลอดสารพิษพี่น้องมันบ่ได้อันนี้เนาะ
น้าแม่จับหมอนี่ กะลีกะลำอันนี้กะลำอันนี้กะลำ
<laughs> ไปไปตลาดบ้าน
ไม่ไม่ไม่ได้นะ
เอาออกเบิดแล้วพี่น้องคอกเป็ดคอกหมู กกย่างนี่ก็สิเอาออก กกพร้าวก็สิเอาออกครับ
นี่กะลำอันนี้กะลำนี่กะลำ
ข้าวก็ไผ่ออกว่ามัน ว่ามันหกเจ็ดพันบ่พี่น้องสองก่อ ไม้ไผ่นี่ก็ ให้เขาเจ้ามาเมียนเด้ครับ เขาเจ้าไอ้ มาเอาไปเฮ็ด ไม้ปิ้งไก่เอาไปเฮ็ดไอ้เสาหลักรั้วก็เอาไปพุ่นน่ะ กองบักใหญ่เขาเจ้าสองขนเอาสองกอง เหลืออยู่กองหนึ่งเขาเจ้า ทยอยมาเอาครับ วันใดเขาเจ้าบ่มาเอาก็สิเผาถิ้มล่ะครับให้เขาเจ้ามาจัดการให้เรียบร้อยนะครับ เผาขึ้นนี่มันก็ ฮ้วย ต้องค่อยๆเผาเด้อพี่น้องมันสิอันนี้เนาะ มันสิลามเข้าป่า แปลนเบิดนะครับมันแจ้ง เอาออกเพราะว่ามัน ลมพัดมามันเป็นตาย้านพี่น้อง ก็ตอนปีที่แล้วกกยางกกนี่มันบ่ทันได้สูงเลยพี่น้อง ตอนกอไผ่บ่ทันได้ขึ้นสูง พอกอไผ่ขึ้น แล้วมันก็ขึ้นแข่งกอไผ่นะมันขึ้นเอาแสงนะครับแข่งกอไผ่บักพร้าวนำ มันละขึ้นสองสามปีมันขึ้นซัดขึ้นเลยลำแบบตรงแรงครับ ออกให้มันแจ้งครับ ไปไปตลาด
ไม่จะลา
อันกองสังกะสีห้างอันรถของเก่าบ่ทันได้มาเอาจักเทื่อ
อันนี้ก็กะจีอ่าง
สังกะสีห้าง น้องไอสิซื้อยัง
อยากชื่อชาหนม
นั่นไปซื้อที่กันน่ะยังพี่พี่พี่ทางพี่ พุ่นรถพุ่น
ไม่ใช่กันนะเฉย
นั่นน่ะ โตเกียวน่ะเอาโตเกียวอยู่ป่ะ นี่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 
เอาไหมคะ
เอาใส่หวานสองอัน
เอาอันละจักบาท
อันละห้าบาทครับ ไปเอาไข่ปลาโลอยู่ว่ะไปเอาไข่ปลาโลกัน นั่นไปเอา ไปเอากระยาละตีนไป ไป สาม พอดี สามเดือนนี่แหละน่ะ
โอ้ยแม่ยี
<laughs> ไปไปหนารถเด้อ
อืม
พะโลจ้าเนาะ
จ้า
ไปเอาขนมบ้านนี่เอาเงินไปจ่ายเพิ่น
เออรุ่นพอเล่งมันเกิดก่อน
บ่เอาไปจ่ายค่า ค่าขนมเพิ่นหุ่น
โฮมมาแล้วเด้นี่
อย่าไปไกลเตาเด้อ ไปจ่ายค่าขนมเพิ่นไป
เดี๋ยวยังไม่แล้วแป๊บหนึ่ง
ถาเอาก่อน
ขาก่อน
เอาใส่เข้มสามอัน อันละห้าบาทเพื่อน
หวานสองเข้มสาม
ครับ
ชิวกาหนู
อืม
อันต้อยลงหลายๆบ่ได้ทำไม
ก็ยังว่ามันแมง
โอ้ย
สันสันโคบโคบลง สันโคบโคบมันจะแมงแมง แม่งแล้วตัวมันจ่อปองตัวมันบ่ปองมันก็สิบ่แม่ง
เออ หวาน หวานขามหวานขามหวานแล้วเด้อล่ะ ขามหวานกันหน่อยหน่อยนึง
อืม
อุ้ย แล้วเสร็จแล้ว
ไปเอาเงินไปจ่ายเพิ่น
จ้า มาซื้อขนม เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ขอบคุณค่านำ
จ้า
ไป ไปใส่หน้ารถเด้อ กลับมาตัดตลาดพาย่างเลาะ เบิ่งข้างอ้อมโรงสีพี่น้อง เขาเจ้ามาให้แกบ แกบขายสอบละสิบสามบาทพี่น้อง แกบขายสอบละสิบสามบาท ถ้าเพิ่นมาให้เองก็สอบละสิบบาทพี่น้อง เพิ่นเอาร้อยสอบเจ้านี่ แล้วแต่สิยัดบ่ยัดครับพี่น้อง ดอกบักส้มโอหอมหอมพี่น้อง กระรอกมันก็สิมายากอยู่ดอกเพราะว่ามันบ่มีกกไผ่มาไต่มาเนาะ กกไผ่มันอันนี้ ก็สิบ่ได้ห่อยาก สิเอาปุ๋ยมาใส่มันอยู่ดอกพี่น้องบ้านนี้ ปีแล้ว หวานปีนี้ส้ม ก็สิบิดหน่วยอันนี้มันออกเนาะ คันมันเป็นดกดก แม่เลาสั่งดินโพนมาไว้สิปลูกผัก เทื่อเลาอาการดีพู้นล่ะปีหน้าพู้นล่ะพี่น้อง ปีนี้บ่ให้เฮ็ดหยังดอก ให้อยู่ซื่อซื่อ ญ้อนเลาดู๋หลายล่ะพี่น้อง ผู้เฒ่าเนาะ อยู่ซื่อซื่อบ่เป็น ดินโพนเด้อพี่น้อง รถละสองร้อย กล้วยก็เป็นเครืออยู่ เฮ็ดหยังกินอ้ายอั๋น <laughs> บักหุ่งก็ บิดออกแล้วพี่น้อง เออ เบิ่งบักม่วงเบาปีนี้จับน้อยเดียวหนึ่ง บ่ดกคือปีที่แล้ว ปีที่แล้วแบบเป็นพวงใหญ่แรง ปีนี้แทบสินับหน่วยได้อะ ปีแล้วน่ะ โอ้ เป็นพวง สี่ห้าพวงจนแบบว่า กินบ่ทันเนาะ ปีนี้มันบ่ค่อยดกปานใด บักหุ่งกกนี่เขาเจ้าก็มาซื้อแล้วสองเทื่อแล้ว เหลือหน่วยใหญ่หน่วยหนึ่งอยู่ข้าง นี่แหล้วพี่น้องบ่ได้ไปเฮ็ดหยังหรอก อยู่ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ สีข้าวเบิ่งแม่ เฮ็ดเวียกเรือนเวียกชาน นึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดกินเนาะ บักม่วง มหาชนกพี่น้อง บ่ติดหลายซ้ำปีนี้ รด ข้างบักพริกสลีปีครับพี่น้อง พี่น้องเอิ้นคือกันบ่ บักพริกสลีปีอันนี้ ภาษาไทยเขาเอิ้นดีปลีบ่ครับ นี่มันเป็นหน่วยแนวนี้ แต่ละหน่วยใหญ่ใหญ่ มันสุกมันสิเป็นสีแดงสีส้มพี่น้อง สีส้มกับสีแดง เป็นแบบนี้นะ ปลูก อีแม่เอา เอามาปลูก ปลูกยากยาก กว่ามันสิติดเนาะ เอาขี้ไก่ใส่แล้วหั่นนี่พี่น้อง ได้สั่งขี้ไก่อีกจักสอบอยู่ มาใส่กกไม้นำหน้าบ้านครับ ปลูกไว้พอได้รดได้แยงครับพี่น้อง พอได้เก็บกิน ดอกไม้สิขยายออกไปอยู่ ดอกซับ ดอก ดอกบานชื่นบ่ เบี้ยดอกไม้กำลัง อันนี้สิเอาไปปลูกทางกกบักหุ่งพู้นครับ สิรดให้มันใหญ่ใหญ่ สิเอาไปปลูกทาง เบี้ยดอกดาวเรืองพี่น้อง กกบักกอกน้ำตาย ญ้อนหนอนเจาะใบมันพี่น้อง จนซ้อยจนกินเบิด อันนี้บักเขือเหลือง บักเขือคืนพลอยครับ รดไว้พอได้กินกับป่น อืม อีแม่เลาย่าง หาย่างไปเบิ่งพระอยู่วัดเก่าเขาเจ้าเฮ็ดหลังคา ไม่ใช่ ไม่ใช่รถป้าแอมค่ะ ผมก็บ่ทันได้ไปตัดพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาจักเทื่อเนาะ คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ บ่รู้ว่าคลิปมันสิขึ้นฟีดบ่พี่น้อง ผู้ลางคนก็ทักมาถามใน Facebook เนาะ ก็ขอบคุณนะครับ ที่เป็นห่วงนะครับ ถามไถ่เข้ามาเนาะ ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ